วันดีแบบว่า
หวนคืนวงการ
ฟ้าจะมาทวงของฟ้าคืน
feel แบบเพ้อเพ้อเมื่อเมื่อในสวนเลย
หวานหวาน
ตอนนี้ต้องขอโทษช่างหน้าด้วยนะคะ ที่ผมพยุงหน้า ผมพยุง
Lady Jackie ค่ะ ใครนะรู้จักปะ แจ็คกี้จ้า ชื่อแจ็คกี้จ้า
อะไร
ไม่มีนกตัวไหนบินเราไม่พักหนึ่ง
คนน่ะ on location 6 โมง6 โมงไม่ยอมตื่น
เป็นตัวแม่แห่งวงการโฆษณาแต่ไม่รู้ว่ากล้องโฆษณาเขา on lo
เขา on lo กัน6 โมงเช้า6 โมงเย็น
เป็นไงคะไหนเล่าสิบรรยากาศของการที่ลูกได้เป็นพรีเซนเตอร์ตัวแรก
นี่ไม่ใช่ตัวแรกค่ะ
อันนี้
เขาเป็นเจ้าแม่โฆษณามาก่อนนะชาเคอลีนนะสมัยเขาสาวๆเด็กๆเขาคือตัวแม่แห่งวงการโฆษณานะ
เพราะฉะนั้นวันดีแบบว่า
หวนคืนวงการ
ฟ้าจะมาทวงของฟ้าคืน
อันนี้ก็คือเป็นการหวนคืนกลับมาอีกครั้งใน 10 กว่าปีของลูกสาวที่ได้แบบมาถ่ายโฆษณาแบบจริงจังและคิดว่าจะมีตัวต่อๆไปอยู่ ฝากบอกคุณลูกค้าด้วยว่าที่จะเข้ามาอย่าให้ product มันชนกันบางทีเราจะเสียดายมาก
รู้ป่ะเมื่อวานลูกบอกว่าอะไร
ว่า
ฝึกกินกาแฟได้นะคะ
ฝึกแล้วค่ะรู้ฝึกแล้วตอนนี้จะรับกาแฟแล้วค่ะ
เลิศเพราะฉะนั้น
product กาแฟนะคะ เริ่มติดต่อมาถ้าแบบรู้สึกว่าลูกฝึกได้แบบแข็งแกร่งและช่ำชองจะให้รับเลย ตอนนี้ได้เลเวลหนึ่งละเราจะยอมแบบว่าทำได้ทุกอย่างได้เพื่อเงิน
ลูกร้อนเงินหรือผู้จัดการร้อนเงินเริ่มงง
ทำไมวันนี้ไม่ใส่สีเขียวมาคะ
คือดวงไม่ถูกโฉลกกับสีเขียวแต่ลูกค้าสีเขียวเข้าได้ค่ะ
Lady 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 Jackie จ้า Lady
แอบถ่ายลูกสาวฉันเหรอฮะ
เป็นหน้าที่ค่ะ
ขออนุญาตฉันหรือยังพี่ดีมาถ่ายเนี่ย
ขึ้นซุปให้หน่อยได้ไหมคะว่าเป็นอะไรเอ่ย
คิดถึงหมูแจ่วมากค่ะตอนนี้เพราะว่าหมูแจ่วหายไปจาก feed TikTok ฉันเลย
จริงปะเนี่ย
ใช่ฉันงงมากเหมือนกันเช้านี้ของหมูแจ่วคืนนี้เริ่มที่ตี 4:30เลยค่ะ ตื่นมาอาบน้ำล้างหน้าแต่งตัวเพื่อออกมาแถวรามอินทราค่ะเพื่อมาถ่ายโฆษณากับน้องแจ็คกี้นะคะ ซึ่งวันนี้หมูแจ่วดีใจมากๆเลยค่ะได้ทำงานเช้าอีกแล้วเฮ้วันนี้หมูแจ่วมาเดินดูเฉยๆค่ะเรามีพี่ใบตองคอยดูแลให้เราอยู่แล้ว
The next day.
ต้องเช็คกันหน่อยนิดนึงเนาะโอเคนะ หายไปนานมาก
นี่ใส่กี่ชุดคะลูก
ยังเงียบอยู่ยังเงียบอยู่
ทำไมคะมันเกิดอะไรขึ้นคะข้างใน
ชุดมันแบบกว่าจะจึ้งได้อะเนาะมันแบบว่าที่สุด แต่ผ่านมาได้ก็คือจึ้งแล้ว
แต่เหงื่อตกนะ
เหงื่อตกแล้วเหงื่อตก
มีพิรุธนะ
ไม่ชุดมันฟิตมากแล้วคือแบบว่าพอเวลาใส่เข้าไปในตัวพี่แจ็คกี้อะค่ะมันพอดีมากแล้วตัวซิปมันก็แบบพอดีไปอ่ะก็หุ่นเขาสับเอวเขาจึ้งอ่ะ
feel มหาราณีอยู่นะ
หรอมหาราณีเขาทำผมทรงนี้หรอ
เป็นแบบยุควิกตอเรีย
มหาราณี
บุรีนะคะบุรีหรือเปล่า
บุรีตรงไหน
จากกับพระดินีไง
จากกับพระดินีของประเทศเกาหลี
เอาละแต่ละคนอวยไม่หยุดอวยคนละประเทศไปเรื่อย
ๆซึ่งทั้งหมดอะถามว่าหน้าฉันแขกไหมหน้าฉันเกาหลีเหรอฝรั่ง
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับนะคะเข้าสู่ Lady Jackie ค่ะ
ขอผ่านซีนแรกไปก่อนนะคะ แล้วจะกลับมาดีดเหมือนเดิมค่ะเครียดอยู่
เครียดเลยค่ะ
เครียดว่าจะทำถูกใจเขาไหม
เครียดทำไมเราเป็นตัวแม่โฆษณามาก่อนใช่ไหม
เป็นตัวพ่อจ้ะ
ตัวพ่อแต่หน้าแม่หรือตัวแม่แต่หน้าพ่อ ไม่ต้องเครียด
ไม่ต้องเครียดหรอ
เพราะว่าเงินเท่านั้นที่ knock everything จำไว้
ขับปอร์เช่แล้วมันฟินฟินฟิน red carpet ที่ปาร์ตี้นั้นมีแต่ตี
ใช่
ม
เพราะฉะนั้นเวลาเราเครียดเราเหนื่อยให้เราคิดไว้ว่า
ธนบัตรเท่านั้นให้เขาแต่ชโมยบินขับปอร์เช่แล้วมันฟินฟินฟินแล้ว red carpet ที่ปาร์ตี้นั้นมีแต่ตีม
รอบก็ได้
แม่เขาบอกให้ลูกเราเล่นน้อยๆยิ้มสวย
ซึ่งขัดกับ character ลูกเรามากเลยอะลูกเราเล่นใหญ่ตลอดตอนนี้เครียดอยู่นะ
ๆนี่แค่ซีนแรกเล่นน้อย
ซีนแรกเล่นน้อยอะปกติไม่เคยต่ำกว่า10ค่ะ
ๆอุ้ย
feel แบบเพ้อเพ้อเมื่อเมื่อในสวนเลย
หวานหวาน
ถนัดอยู่ใช่ไหม
ขนาด
โอเคแสดงให้ลูกดูก่อน แม่
feel ผมยาวไง
งานผมไม่ใช่งานนมบำรุงกระดูกครับสันหลังค่ะ
แรงมาก
ขอเต้นหน่อยได้ไหม
ไม่ได้
ได้ดีมากเลยค่ะเพลงนี้ดี
เหมือนลงมาจากอะไรนะ
สวรรค์เลย
อยากอยู่บนมนุษย์โลกก่อนได้ไหม
โลกมนุษย์
ยังไม่อยากขึ้นไป แล้วถ้าฉันขึ้นสวรรค์จะมีเพื่อนไหม
อันนี้เธอเป็น gaffer เหรอ
ไม่ใช่ครับผม
อ้าวเธอมาทำอะไร
art ครับ
อ้าวทีม art เหรออุ้ยดีอ่ะ
ในบอกเขาได้
คนละคนกัน
เริ่มต้นการแอลแล้วหรอ
เริ่มทำงาน
เองนะ
ไม่นี่อาชีพจริงๆของเรา
อ๋อ
สไตลิสต์อ่ะคือเป็นอาชีพเสริมรับลูกมือไหมทีม art อยากไปอยู่ด้วย
มีแฟนแล้วหรอ
ไม่มีครับ
อุ้ยจริงเหรอชื่ออะไรนะ
ท็อปครับ
ท็อปอุ้ยเรา bottom นะ
เธอเคยเห็นอนิเมะที่เขาเล่นกันใน TikTok ที่เป็นอนิเมะอะฉันถ่ายเล่นๆอยู่ๆก็เจออะไรก็ไม่รู้อยู่บนหิ้งพระ
จริงต้องปล่อยผม
เดี๋ยวนี้เมาเจ้าที่ค่ะ
โอ้ใช่น่ากลัวมากอีเซ่ตอนคริสต์มาสฉันตอนนี้มีเหมือนแบบพวงมาลัยไหว้ศาลอะไปวางใช่ไหมเพราะว่ายายน้ำตาลเอามาให้วันที่เราขึ้นไอ้นี่ไงกี่รอบก็ได้ไงก็เป็นต้นคริสต์มาสแล้วยายเนี่ยก็ไปเอาพวงมาลัยมาจับเล่นเสร็จปุ๊บพูดเรื่องอะไรก็ไม่รู้กับเจ้าที่อะว่าแบบเราเป็นคนอารมณ์ดีเจ้าที่ก็เป็นคนอารมณ์ดีเขาต้องเข้าใจอยู่แล้วอยู่ๆพวงมาลัยที่ยายก๊อฟวางก็ล่วงลงมาปังปังเดี๋ยวที่โอเคไม่เล่นละจ้าไม่เล่นละจ้าเป็นคนซีเรียสเนาะ ฉันขนลุกไปหมดเลยแล้วก่อนที่จะไปแบบปรับปรุงผิวหน้าที่เกาหลีอะนะก็ได้ทำการล่ำลาไว้อ๋อค่ะจบละ เรื่องจบ
อยู่ที่การล่ำลาที่เกาหลี
ล่ำลานะล่ำลานะ
And action
สวย เห็นมือไม้ได้สวย1 2 3สวยมาก หลับตามอง ปิดซ้ายปิดขวา โอ้โห
ก่อนที่จะไปเกาหลีมีการล่ำลาเจ้าที่ว่า
ก็ไหว้เขาแล้วก็บอกเขาว่าเดี๋ยวลูกจะไปเกาหลีนะลูกจะไปทำหน้าขอให้ลูกแบบไม่เจ็บไม่ปวดนะอะไรอย่างเงี้ยแบบการผ่าตัดทุกอย่างผ่านพ้นไปด้วยดีแล้วก็กลับมาหน้าจะเปลี่ยนไปนิดนึงอย่าเพิ่งตกใจนะเป็นคนเดิมนะดิวไว้ก่อนเดี๋ยวกลับมาปุ๊บเอ๊ะทำไมหน้าดูแบบอุ้ม
ตอนนี้เจ้าที่จำหน้าได้ยัง
จำหน้าได้แล้วเพราะว่าเปิดประตูเข้าไปเสร็จปุ๊บก็ล่าเริงเลยเรา entertain ยันเจ้าที่หน้าใหม่เป็นแบบนี้นะเจ้าค่ะ
ไม่รู้เป็นคนเดิม
ไม่รู้ว่าเป็นคนเดิมเพราะเสียงเหมือนเดิม
วันนี้ทำงานอยู่ดีก็มีคนมาควบคุมเลยแล้วค่ะ
คุณแอมแอมค่ะ
ดิฉันขอโชว์หลักฐานก่อนนะคะดิฉันไม่ได้มาควบคุมค่ะดิฉันก็งงว่าเอ๊ะเขาตื่นเต้นอะไรกันเขาก็หย่อนมาให้ดิฉันว่าพรุ่งนี้
เผื่อมานะคะ
เผื่อมาเท่ากับ
ต้อง
มาก็คือพูดเรื่องนี้กับดิฉันประมาณไม่ต่ำกว่า3รอบแล้ว
ใช่
แจ็คกี้ก็คือจริงๆแล้วก็คือถ่ายโฆษณามาหลายตัวมากๆแล้วนะคะอันนี้ก็ไม่ใช่แค่แบบเป็นตัวแรกซึ่งก็ยังตื่นเต้นอยู่
ตื่นเต้นเดี๋ยวออกมาไม่สวยไงเดี๋ยวคุณแอมมันโทรมาหลังบ้านแบบทำไมลูกไม่สวยแกทำไงอันนี้ถือว่ามีความรับผิดชอบร่วม
ดิฉันมาก็ไม่ได้ช่วยอะไรเพราะเขาเสร็จกันไปหมดแล้วค่ะตรงนี้
ส่วนด้านแบบความงามไม่ว่าจะเป็นเล็บผิวผมหรือว่ารูปร่างต่างๆสามารถเข้ามาได้ตลอดเลยนะคะตอนนี้พรีเซนเตอร์ก็ยังมีให้แบบจับจองอีกหลายตัว
ตอนนี้มีผมแล้วเหลือผิวมีถามมาแล้วค่ะแล้วก็
คือพูดง่ายๆว่าต้องรีบเพราะตอนนี้จะไม่ว่างอีกเยอะมาก
ไม่เมื่อเช้าหนูบอกไปแล้วว่าวันนี้ละคร on ตอนแรกแล้วเราเป็นนางเอกใช่ปะ1 ทุ่ม on ใช่ปะวันนี้ราคาจะเป็น rate เก่าจนถึง 6:59 พอ1 ทุ่มขึ้นเป็นนางเอกปุ๊บ rate เด้งเลยนะ
เรามีความมั่นหน้ามากจริงๆก็คือพูดง่ายๆตอนนี้มีแค่ผมอย่างเดียวที่ติดนอกนั้นคือสามารถได้หมดเลย
คืนสู่ธรรมชาติ
ไปได้ผมตรงนู้นหรอ
ขอบคุณค่ะ
แม่วันนี้ลูกสาวแม่เหมือนอะไรรู้ป่ะตอนเนี้ยเคยดูคนเล็กมัทเทวดาป่ะ
ที่เป็นลีป้าแก่ๆ
เจสซี่
เหมือนอะ
ได้เนาะ
อะไรอ่ะ
เจสซี่
แรงมากน้องอย่าให้ลูกค้าเห็นนะ
วันนี้ต้องขอโทษช่างหน้าด้วยนะคะที่ผมพยุงหน้า
มีคนมา QC เพิ่มเหรอคะ
ใช่วันนี้แบบเราขนมายกบ้านตอนแรกจันยอดจะบินมาจากตะกัวป่าแล้วแบบเกรงใจจันยอดพี่โจแบบถ้าไม่ติดงานก็คือมาแล้วนะ
การที่มีหวานในทริปครั้งนี้หวานคิดค่าตัวมูลค่า5 ล้านบาท
เอาเงินที่ไหนจ่ายวะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาแค่เสียงพอเหมือนแบ็คพิงได้ไหมลูกสาว
ได้มากสวยมากจึ้งจิตจึ้งใจ
โอเค พักทานข้าวครับ
ตอนนี้นะคะจุดนี้จบซีน outdoor แล้วนะคะ
เธอช่วยนำทางไปรับประทานอาหารให้เร็วที่สุดค่ะ
2,000 years later.
โอเคใช่ไหมยังปลอดภัยใช่ปะแล้วพร้อมแล้วนะคะพร้อมแล้วค่ะมาเล
ใช่ค่ะ
ไปสำหรับช่วงบ่าย indoor
ใช่
ถ้าเหนื่อยเราต้องลองว่าเงินเท่านั้นที่บอยบินธนบัตรเท่านั้นที่ทำให้เราได้บอยบิน
ถ้าพอเชแล้วมันฟินฟินฟิน
ผมสวยมากเลยอ่ะ สมควรแล้วที่ได้เป็นพรีเซนเตอร์งานผมจำเทปพัทยาได้ไหม
ใช่ ฉันอยากจะพูดกับเธอหลายรอบแล้ว
อุ้ยสัมพี่เป็นจริง
ปิดผมขาวด้วย
สวยงาม
จ้า
ลมพัดปิวๆแค่นี้เลยคุณแจ็คกี้ก็มองกล้อง
ไหวนะเป็ดไหวนะ
นั่งอยู่
ไหวค่ะ
เมื่อกี้เป็ดเป็นอะไรคะ
เดินดมยาดมใหญ่เลยฉันก็คิดในใจยายเป็ดน่าจะไปก่อนแน่เลย
แต่พี่พีบอกว่าถ้าไปพี่พิมปั๊มหัวใจขึ้นมานะไม่ให้พัดนะ
ว่าเหรอ ชีวิตมันเศร้าอ่ะ
Lady Jackie ค่ะ
ว่า
สองฝากยกเก้าอี้เข้ามาไว้ข้างในหน่อย
โอเค นี่ไงยายแจ็คเพิ่งสั่งเมื่อกี้ยายแจ็คบอกว่าบอกให้ยายต้นนะเปียผมให้แม่ทีอุ้ยใครรู้ใจเนี่ยทำเปียอะไรให้แม่คะเนี่ย
เกซ่า
สวยเลยคุณบูดเป็นไงล่ะ
นักเรียน
วันนี้เป็นลูกแทน
ใช่ต้องเพราะแม่อยู่
แม่ถ่ายงานอยู่ข้างบน
แม่สั่งมา
ลูกบังเกิดเกล้าค่ะ
เธอบอกให้ฉันไปบอกให้ยายต้นเปียใช่ปะฉันลงไปปุ๊บนางเปียก่อนเลยยังไม่ทันบอกเลย นางนั่งเปีย
ถึงกันหรอ
โอ้
หมายถึงแม่ฉันเปียเองหรือยายต้นเปียให้แม่
ยายต้นเปียให้แม่เธอ ตอนนี้เธอเป็นแม่แล้วนะแล้วข้างล่างนั้นหนูบุตรนะ
เป็นลูกเหรอ
ใช่
โอ้ตาย ยายหวานเจี๊ยบยังอยู่ข้างล่างอยู่ปะ
อยู่
เดี๋ยวเธอไปถามพี่หวานเจี๊ยบนะ บอกว่าโฆษณาแบบเด็กในบ้านทุกๆคนนะเห็นนางต้องไปถ่ายสปากหวานเจี๊ยบหมดเลยทำไมของแจ็คกี้ไม่มาถ่ายนี่นะแล้วก็แบบว่าบอกว่าแจ็คกี้น้อยใจมากอะไรเธอก็ปั่นๆไปนะ
โอเค พี่หวานคะ
อะไร
มีคำถามดาราสาวจากข้างบนค่ะ
น่ารำคาญมากอะไรคะ
ดาราสาวถามว่าทุกครั้งเนี่ยเวลาเด็กในบ้านเนี่ยถ่ายโฆษณาสปากหวานเจี๊ยบต้องไปถ่ายแล้วทำไมวันนี้สปากหวานเจี๊ยบไม่มาถ่ายของแจ็คกี้บ้าง
อ๋อก็แจ็คกี้มีรายการ YouTube ตัวเองแล้วไง
ไม่ได้เลยแจ็คกี้น้อยใจมาก
จะมา ให้แจ็คกี้ฆ่าตัวตายไปเลย
นางร้องไห้อยู่ข้างบนคือแบบ
ร้องไปเลยร้องให้ตายไปเลยค่ะ
ก็คือไม่อยากให้ชนคอนเทนต์
แบบเกรงใจน้องเขาไงนึกออกมาช่องน้องเขาจะได้ปังๆแบบใหญ่
เลิกกองค่ะเป็นไงบ้างคะร่วมงานกับนางเอกคนนี้
สนุกมากเลยครับสุดยอดมากครับ สวยเล่นดีมาก
ขอบคุณทุกคนที่บิวมาตั้งแต่เช้าจนถึงตอนนี้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เอาแล้วก็ของจริงจ้ะอย่าลืมนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเป็นกำลังใจให้ Lady Jackie เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องไปดูละครตอนแรกต่อ บ๊ายบายนะจ๊ะทุกคน ไว้เจอกันคลิปหน้านะจ๊ะ แจ็คกี้จ้า แจ็คกี้จ้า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 แจ็คกี้
แจ็คกี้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 จ้า